สวัสดีทุกคนครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์นะครับที่เพจวงในไทยลีกและทางแลแอดโก888นะครับวันนี้วันอาทิตย์แล้วครับก็มีเตะกันในส่วนของฟุตบอลไทยลีก 4 คู่ด้วยกันนะครับ4 คู่วันนี้ขอเลือกมา 2 คู่นะฮะวันนี้มีน่าสนใจตั้งแต่คู่แรกเลยในดาร์บี้แมตช์ของภาคเหนือในแคว้นล้านนาครับระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็สถานการณ์ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ไม่ดีทั้งคู่เลยโดยเฉพาะเชียงใหม่ครับที่แพ้ถึง 7 จาก 8 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้านตอนนี้ก็สถานการณ์ไม่ดีเลยตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะ มีผลงานที่ดีขึ้นนะครับตั้งแต่ที่โค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพออกไปแล้วก็ไอตันเข้ามาคุมทีมแทนนะครับวันนี้ประตูต้องทำงานหนักอีกหรือเปล่าต้องมาดูครับสำหรับทางนนท์ม่วงงามซึ่งโชว์ฟอร์มซุปเปอร์เซฟมาหลายเกมแล้วนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เจอกับเมืองทอง แพ้ 0-2 แต่ถ้าดูในรูปเกมเนี่ยนนท์นี่ซุปเปอร์เซฟไว้หลายต่อหลายครั้งนะครับรวมถึงเซฟจุดโทษด้วยนะฮะวันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะเฝ้าเสาแล้วก็จะเหนียวขนาดไหนนะครับส่วนแนวรับนี่ตัวหลักๆก็ยังอยู่กันค่อนข้างจะครบนะครับสำหรับเชียงใหม่เอฟสันปฏิซิโอนะฮะก็จะเล่นกับศิริศักดิ์ไฝดงในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับหลักๆนะฮะแล้วก็จะมีอย่างกองกลางที่วันนี้หายไปกองกลางติดโทษแบนหนึ่งคนก็คือทวินบุตรสมบัติเป็นกลางรุกนะครับเกือบกองหน้านะฮะส่วนตัวหลักอื่นๆอย่างเมวินเดอรูก็ยังอยู่ครับซิโกเอสกูเดโลนี่สภาพความฟิตไม่น่าจะถึงน่าจะมีชื่อแค่ตัวสำรองเต็มที่นะครับ ในแนวรับอาจจะมีอาทิตย์สว่างลงมาด้วยนะฮะเมื่อสักครู่ที่พูดถึงไปอาจจะเป็นหลัง3นะครับในแดนกลางเองนัดนี้ก็ ต้องมาดูครับว่าทางไอตันจะมีการปรับสควอตทีมบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูแล้วแผงกลางนัดก่อนๆเนี่ยสู้กับทีมอื่นค่อนข้างจะเป็นรองเลยนะครับส่วนฝั่งของเชียงรายยูไนเต็ดนัดนี้ก็จะได้ เฟลิเป้ อโมริมนะครับกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนโชจิฮยอนกองกลางชาวเกาหลีใต้เนี่ยที่ ติดแค่สำรองมาหลายเกมแล้วนะครับไม่ถูกใช้งานเลยก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเลข2หรือเปล่าถ้ายังไม่ใช้อีกเนี่ยแต่เกมนี้จะได้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับกลับมาเป็นตัวจริงได้หลังจากเกมที่แล้วหายไปนะครับก็จะมาเล่นกลางถ้าเกิดโชจิฮยอนไม่ได้ลงก็จะเป็นโจนาธาแวซูรานะฮะแบ็กซ้ายในสุริยาสิงห์มุ้ยกลับมาสมบูรณ์แล้วแบ็กขวาเป็นวสันต์พรหมแสนเซนเตอร์3คนก็คงจะต้องใช้วินเนอร์ ธนศักดิ์ศรีใสแล้วก็ชินภัทรลีออกนะครับหรืออาจจะเป็นสารวุฒิอินแป้นก็ได้กองหน้าตัวเป้าความหวังอย่างบิโรซิมาก็อยู่เอกนิษฐ์ปัญญาก็อยู่นะครับ ศิวกรเตตระกูลก็พร้อมลงเล่นนะครับปัญหาของเชียงรายช่วงนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนะครับในช่วง4เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไป3เกมนะฮะแล้วก็ที่น่าสนใจคือการออกเป็นทีมเยือนเนี่ยทางเชียงรายเพิ่งจะเก็บ3แต้มได้คือชนะ1ใน3 1เกม1ใน4เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะคือเกมเยือนไปชนะสุพรรณที่บ้าน 1-0 นะครับ ในฝั่งของเชียงรายเนี่ยผมว่าเรื่องของวิธีการเล่นเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เป็นปัญหาช่วงหลังก็คือเกมรับที่โดนยิงค่อนข้างจะเยอะเลยอย่างนัดล่าสุดก็แพ้มาถึง0-4นะครับ ให้กับทางการท่าเรือซึ่งตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนโค้ชไปก็ผมว่าเกมนี้ถ้าเกิดเชียงรายต้องการจะกลับมาสู่วงโคจรในการที่จะลุ้นแชมป์นะฮะ3แต้มสำคัญมากเพราะว่าเจอกับทีมบ๊วยอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดซึ่ง กลางเป็นรองทีมอื่นต่างชาติไม่สามารถที่จะสร้างความแตกต่างหรือยกระดับทีมได้นะครับแล้วก็แนวรับก็มีปัญหาค่อนข้างจะโดนเจาะง่ายหน่อยด้วยผมว่าเกมนี้ยังไงเชียงรายต้องเอานะครับแต่เป็นบอลที่สูสีครับไม่ง่ายเลยเป็นบอลที่อยู่ใน connection ภาคเหนือด้วยกันนะฮะแต่ว่าผมสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าเชียงรายจะแข็งพอที่จะเบียดโดยเฉพาะได้ทีเด็ดจากบิโรซิมานี่แหละนะครับจะชนะได้สัก1ประตูนะครับอ่ะผมว่าเชียงรายน่าจะมานะสำหรับวันนี้ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นบิ๊กแมตช์ของ วันนี้เลยครับระหว่างทีมแบงค็อกยูไนเต็ดทรูแบงค็อกนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเมืองทองยูไนเต็ด แบงค็อกของโค้ชแบนทศวรรณศรีปานครับเกมนี้ full team ครับได้เฮเบตี้เฟอร์นันเดสพ้นโทษแบนกลับมาแล้วเล่นแนวรุกร่วมกับวันเดอร์ลุยส์ได้นะครับกลางก็จะมีธิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์นะครับวิสรุตอิมุระนะฮะค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับส่วนทางตัวริมเส้นก็ใช้ ทางแบ็กซ้ายอย่างพิรพัฒน์ โตชยาแบ็กขวาอย่างคริสตองโดนะครับเซนเตอร์มาเนลทอมเบียก็กลับมาสมบูรณ์แล้วจะยืนคู่กับทางหน้าของเอเวอร์ตันกอซาเวสนะครับประตูก็เป็นไมเคิลฟอร์เคสกาส่วนฝั่งของเมืองทองครับวันนี้ปัญหาการจัดทัพก็ต้องเช็คความฟิตของวีรเทพป้อมพันธ์กับอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับซึ่งก็น่าจะไม่สมบูรณ์พอที่จะลงเล่นกองหลังอย่างลูคัสโฮชาเจ็บพักยาวไปแล้วนะครับต้องใช้เซนเตอร์ไทยอย่างลูกครึ่งนะฮะไมโครบารินียืนคู่กับชาติชายแสงดาวนะครับตำแหน่งอื่นๆกองหน้าอาจจะเป็นปรเมศ อาจวิไลครับลงมายืนหน้าเป้าเล่นร่วมกับวิลเลียมพ็อปสดอมิซาเยฟแล้วก็มีพิชาอุทรานะครับคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังกองหน้าพิชาช่วงนี้ก็ฟอร์มดีทีเดียวนะครับส่วน การสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็จะมีตัวสำรองดาวรุ่งที่ได้โอกาสลงมาเล่นบ้างแล้วอย่างปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับหรือจะเป็นอย่างกรวิทยาสานะฮะหรืออาจจะใช้เจ้าปายพีรพงษ์ปัญญานุมาพรลงมาเหมือนเกมที่แล้วที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ทำผลงานใช้ได้ เกมนี้ผมต้องบอกเลยว่าเมืองทองถึงแม้จะฟอร์มดีในช่วงหลังๆขึ้นมาระบบการเล่นในการที่มาริโอ ยูรอฟสกี้ทำเอาไว้แม้ว่าจะติดโทษแบนอยู่ข้างสนามแล้วก็ต้องให้ดานิเอลเซกาคุมทีมมาก่อนนั้นนี้นะฮะแต่ว่าเมืองทองก็เล่นค่อนข้างจะเป็นระบบที่มันเป็น pattern ที่ดีในขณะที่แบงคอกเนี่ยกำลังมั่นใจกำลังต้องการที่จะนำจ่าฝูงต่อเพราะว่าตอนนี้แต้มเท่ากับบุรีรัมย์นะครับที่เมื่อวานนี้เขาเก็บ3แต้มได้มี29คะแนนเท่ากันถ้าวันนี้ทาง BU แค่แต้มเดียวหรือว่า3แต้มยิ่ง3แต้มยิ่งดีเพื่อจะลุ้นแชมป์ในช่วงเลกแรกนะครับผมว่าโค้ชแบนทำทีมไว้ดีมากในตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วนะครับในการที่ได้เตรียมตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดมานะครับก็ทำให้ การเล่นในแต่ละเกมเนี่ยแบงคอกเขามีวิธีการเล่นเกมที่หลากหลาย แล้วก็จบสกอร์ไม่ใช่แค่ไฮเบตตี้หรือวันเดอร์ลุยส์แต่หลายคนช่วยกันจบได้ แถว2อย่างปกเกล้าอย่างทิติพันธ์นี่ก็ยิงประตูได้ตลอดนะครับ ผมว่าเกมนี้เมืองทองยากหน่อย ยิ่งการขาดวีระเทพไปแดนกลางก็จะขาดตัวเหมือนคุมจังหวะ conduction เกมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการขาดลูคัสโฮชาเนี่ยนะฮะมันจะส่งผลเยอะเลยเพราะว่าเป็นตัวรับที่ไว้ใจได้ที่สุด พอมาเจอกับตัวจี๊ดๆอย่างเฮเบตตี้อย่างเบดดี้ลุยส์นะครับหรือว่าแถว 2 ที่ทะลวงขึ้นไปเป็น third man เนี่ยผมว่ายังไงแบงคอกมีโอกาสที่จะเจาะสกอร์เมืองทองได้ เรื่อยๆ แล้วก็น่าจะทำได้สักประตูหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะฮะเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกมากนะครับแข่งขันกันตรงกลาง ระหว่างสตอมิซาเยฟพิชาอุทรากับพวกของแบงคอกเนี่ยแต่ว่าด้วยขุมกำลังที่แข็งกว่าแล้วก็มีตัว อะไหล่สำรองตัวเปลี่ยนที่หลากหลายกว่าเนี่ยผมว่าแบงคอกวันนี้ 3 แต้มน่าจะมานะครับอ่ะก็เป็น 2 คู่ที่ฝากวิเคราะห์กันไว้ในวันนี้นะครับเจอกันได้เป็นประจำวันไหนที่มีบอลไทยเตะเจอกันได้แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวช่วงพักเล็กจะมีข่าวสารทั้งทีมชาติ และก็ข่าวเรื่องของการโยกย้ายทีมในตลาดนักเตะมาฝากกันนะครับเจอกันที่เพจวงในไทยลีกได้แล้วก็ทางไลน์แอดโก888นะครับวันนี้ผมแมนโกศิลาไปก่อนครับสวัสดีครับ